ชาดกชาติที่ลอย อนุสาสิกชาดก แม่สาลิกาช่างพูดมลีจันทร์แสนวิไลเป็นผู้ร้องผู้ลำทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า ผู้ที่ดีแต่สอนคนอื่น แต่บ่สอนตนเองจะได้รับความเดือดร้อนอย่าเป็นบัณฑิตแต่ปากการกระทำต้องเป็นบัณฑิตด้วย พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า สอนคนอื่นจังใดควรทำตนอย่างนั้น ฝึกตนเองได้แล้วจึงควรฝึกคนอื่นเพราะตัวเองฝึกยากยิ่งนักประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละนอ ละคำเอ๋ยคำเอ๋ยคำสอนสี่คำสอนดีนั่นมีค่า คำสอนปู่คำสอนยา โบราณเฮาพาพี่น้องนอสอนไว้ แต่เรื่องดีศีลธรรมมีเอ่ย โอ้ยน้อ โอ้ยโอ้ยน้อ เอาละฉันสิขอกล่าวเรื่องนางนกสาลิกาหากินกลางไผ่นา แซวบินอยู่ในดาวบินยาวยาวไปในขวงอยู่เขาหลวงกลางป่าในดงหนาป่าคอยไก่แท่นัดหมูฝูงเขาเอิ้นว่านกน้อยไก่เขตหากินบินไปในภูผา ป่าพนมแนวใหม่ บาดกลับขึ้นมาได้จังมาสอนบอกหมู่ยาไก่เขตเด้อหมู่เพื่อนมันหลายเรื่องเสียงไผ อยู่ในดงป่าไม้เอิ้นอนุสาลิกาหากินกลางไผ่นา คอยระวังหลายเรื่องระวังไปทั้งเบื้องกาแล้วหูใหญ่ มีทั้งเกียนหาดอยเดินดาวสิผ่านมามีทั้งสร้างและมายามบินแซวอย่าลงเผือแต่เธอไปคนเดียวหากแตกฝูงบ่ฟังเพื่อนว่าจะเตือนฝูงเขาแท้แต่ตัวเองเขาแต่ป่า บินอยู่ผาป่าคอยไปแท่ดอกหางวงบินไปเลยเขตทรงแต่บอกหมูอยู่แจวแจว อนุสาลิกาแซว อยู่ทั่ว ดงแดนดาวต่อมาเลยบินก้าวเลยไปเขตป่าพัดพาดท่าตายอยู่ดาวฝูงเพื่อนได้เซวหา นกถึกเกียนหน้าลอยมาเหยียบจนตายเพื่อหากินงมงาย งมงายประมาทเกียนก็เลยพังตายป่าหังไปเสียจอยห้อยเกียนดอกเหยียบมุน ห้อยเกียนมุนเหยียบทิมจอยตายทิมอยู่ป่าไผ่ทำนิทานสอนสั่งไว้บอกคนอื่นสอนเขาแต่ว่าสอนตัวเองหลดสร้างเป็นบ่มีใด สุภาษิตเพิ่นเขียนไว้ดอกคาถาสอนกาว คาถายาวบอกแจ้งสอนไว้ว่ามา อัตตานันเจตถากายิลายทัญญมนุสาสติ สุทันโตวตะทเมธา อัตตาหิกีลาทุทัตถโม สอนคนอื่นว่านั่นบอกควรลวงโลเล เป็นอย่างเด้นอนกบัดหาโตผัดลงเสือเพอจนโตตายแท้แต่แว่แว่ สอนมู สาลิกานั่นจังหู ว่าสอนใดตั้งแต่เขา สาลิกานั่นเจ้าเพิ่นสอนแน่โตเจ้าของใจจองหองแต่คำสอนนั่นบอกล้อนสอนเพื่อนเป็นคำเตือนคำสอนสี่สอนเขาดีเจ้าของสวง เอาตัวรอดโนบ่ได้ จงฟังไว้ แน่สู่คน หนทางทางเอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ยโอ้ยน้อ
พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า สอนคนอื่นจังใดควรทำตนอย่างนั้น ฝึกตนเองได้แล้วจึงควรฝึกคนอื่นเพราะตัวเองฝึกยากยิ่งนัก